ดูภูเขาที่อยู่ข้างหลังครับ
ยังไม่เคยขึ้น ช้างตัวเนี้ยตัวเดียวเคยขึ้นยัง ช้างตัวเดียว อันอื่นไป
นี่ครับมีวอสื่อสารเช็คสภาพอากาศ เช็คทิศทางลม ที่ระวัง ปอ โอ้โหเสียงดังมากความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ขึ้นประมาณสามร้อยโอ้โห โอ้โห แจ๋ว แจ๋วสุด ผมใจขาดเลย <laughs> โอ้เจ๋งเจ๋ง
แรงนี่ขนาด
มาแล้ว เอียงซ้ายนิดหน่อย
ไปขึ้นต่อนะ
มาแล้ว
โอ้โหเต็มเลยคนขับถึงมือใหญ่ โอ้แม่ง
โอ้โห
โคตรนิ่มเลย
เหมือนไม่ได้โดน
โอเคขับเก่งแล้ว เชี่ยวเชี่ยวชาญเลย คือเขาขับตั้งแต่เด็กไปรุ่นใช่ไหมครับ ผมไม่ค่อยเป็น
ผมจะขออนุญาตเก็บตังค์ให้แฟนเมียให้หมูไปซื้อน้ำมันเลย ของจันโบ๊ทด้วยเลยนะ
เท่าไหร่พี่
คนละพัน
เดี๋ยวผมบอกให้พี่โบ๊ทก่อน ได้เดี๋ยวพี่โบ๊ทเลย ร้อยผมด้วยเดี๋ยวผมโอนให้เออง่ายดี
นี่อาจารย์
ใช่เหรอ
อาจารย์ต้น
ครับ โคตรเจ๋งเลยอ่ะ
เก่งอยู่แล้วตรงนี้ ได้ครับพี่
ไอ้เหี้ยนี่ อย่างเหี้ย
โอ้โหลงพื้นอย่างนิ่มเลย
อ่ามีขีดเล็กน้อยอ่ะไปต่อ
ครับ ไปตั้งหลักไปตั้งหลัก
เติมเติมเต็มถังรอบนึงนี่มันบินได้ประมาณกี่รอบครับพี่ สองชั่วโมงกว่า นานแล้วเนี่ย แต่ค่าค่าเสื่อมสภาพเราต้องคิดด้วย ครับครับ ไอ้สัตว์ ได้แม่เย็น
โอ้แสบจริงอะไรอย่างงี้แสดงว่าแสบจริง
เดี๋ยว โอ้ยน้ำมันผสมยัง
ทำไมลงเร็วจังอะ
โลผ่านนี้ถ่ายถ่ายถ่ายรูปด้วย ก่อนที่จะแลนนะ โลสักรอบหนึ่ง อ่ะไป
อ๋อโลโลถ่ายตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะน้ำมันผสมเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียต้องบอก
เอาเอา autolube มาเตรียมไว้ตรงนี้ เอา autolube มาเตรียมไว้ตรงนี้
เฮ้ย
แต่ให้
เร็วก่อนขึ้น เอ่อถ้าเป็นกิโลเมตรประมาณเจ็ดแปดสิบ เย้
ไม่ตื่นเต้นต้องผมตอนผมขึ้นอะแพ้อยู่เต็มเลย
ขึ้นปุ๊บเลี้ยวเลยอ่ะ
ผมครับ ป๋าเลย
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
อ่ะเติมน้ำมันนิดนึง โลพาพา
โลพาร์
เดี๋ยว
โลพาร์โลพาร์
ลงอีกครั้งนึงอะ
กูว่าพันห้าไม่อยู่แล้วแบบเนี้ย
สองพัน
ต้องต้องไปเก็บเพิ่มไหมล่ะ
โอ้
เดี๋ยวผมไปดู
ลงอันเนี้ย
เริ่มจับ
เดี๋ยวตัวกางเกงก่อนนะเยี่ยวล่างก่อน
อยากฝากความรักให้แก่นาง หัวใจ
ถ่ายน้อยมากแต่ผมไม่ได้ถ่ายเลยกลายเป็นว่าอยากดูมากกว่า
ใจ ยามน้ำใจน้องบอก ควันตาน้องมาเป็นเพื่อน
อันนี้เรื่องขับเอง
หัว